สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระเชียงรุ้งนะครับ พุทธรัตนมณีสวยนะครับผมเป็นปานล้านช้างนะครับ เป็นศิลปะล้านช้างนะครับ ไม่ค่อยเราพระกิ่งพระองค์เล็กๆนะครับ ไม่ค่อยเจอพิมพ์อย่างนี้นะสวยนะฮะทำสวย จริงๆก็คือพวกทางสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยจัดทำกันนะครับผม โดยไปครับเป็นประธานนะครับ นะเป็นประธานให้นะครับรุ่นนี้พยัพคำพันธ์นะครับผม พิธีพุทธาภิเษกนะครับมหาพุทธาพิธีมหาพุทธาภิเษกณองค์พระธาตุพนมนะครับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับนครพนมเนี่ยวันที่ 15 พฤษภาคม 2559 นะครับเวลา 18.09 น.นะครับตอนเย็นนะครับผม เกจิเสกเพียบเลยนะครับผมเกจิทางอีสานเนี่ยนะครับทางอีสาน นะครับ มี นะครับสำคัญก็คือเรื่องของชนวนมวลสาร นะครับ จานแผ่นยันต่างๆนะครับเจ้าคุณธงชัยก็มาจานให้แล้วก็ได้รับมอบ นะครับมวลสารจาก นะครับเกจิอาจารย์เอา เป็นมวลสารเกจิอาจารย์ยุคเก่าเยอะเลยนะครับมันลงมีตะกรุดจันเพนหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ ตะกรุดลูกอมหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว แหวนสัตตโลหะหลวงปู่ศรี อาจารย์เฮงไพวันวัดสแกนะครับ ตะกรุดครูบาวังวัดบ้านเด่นนะครับ จากคุณป๋องสุพรรณนะครับ ตะกรุดและเครื่องรางยุคเก่ามากมายจากป่ายับนะครับคุณอ้า นะครับสุพรรณนะครับพันตำรวจโทรปินชาติไทยคุณแป๋วมรดกไทย แล้วก็สมาชิก สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยเยอะนะรุ่นนี้ท่านอย่างที่บอกนะเป็น มวลสารที่ได้รับจากสมาคมนะครับ ก็ทราบกันดีว่า เซียนพระในสมาคมนี่ท่านสะสมวัตถุมงคลกันไว้เยอะนะครับ แล้วก็ที่ยังมีวัตถุ มวลสารอีกเยอะแยะเลยนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับวัดใต้ เจ้าชูวัดเหนือเสือวัดใต้นะครับผม คงกระพันแน่นอนครูบาวังวัดบ้านเด่นหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวหลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะตรงนี้รวมหมดเลยนะครับหลวงปู่เหรียญ หลวงปู่เกี้ยงนะครับวัดโนนแกด อาจารย์ฟั่น วัดป่าอุดมสมพรนะหลวงปู่บุญหนาวัดป่าโสธิผลหลวงปู่ดุลวัดบุรพารามหลวงตาพวง วัดศรีธรรมารามหลวงปู่คำบุวัดกุจมพูหลวงปู่อ่อง วัดสิงหาหลวงปู่เขียน สำนักสงฆ์นะครับป่าช้าบ้านโพนหลวงปู่หนูอินนะครับก็มาเสกด้วยนะครับหลวงปู่จือ วัดเขาตะเงาะนะครับหลวงพ่อทองพูน เพียบเลยนะครับผม นะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับ ที่เห็นในภาพก็มีเวลามาเสกก็มี นะครับอาจารย์อุดมทรัพย์ นะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่หมุนมาแล้วก็มีหลวงปู่หนูอินมานะครับมากันหลายองค์ นะครับมีพิธีตามในภาพที่แนบเลยนะครับผม นะครับพระเกจิมาเพียบ ปู่อุดมทรัพย์ก็มานะครับผม นะครับ มีคุณป๋องเป็น นะครับ ร่วมในพิธี นะครับ น่าจะเป็นคนจัดนะครับผมดูแล้ว คุณป๋องสุพรรณนะครับผมหลวงปู่หนูอินก็มานะแต่ผมถ่ายรูปไปแล้วล่ะ ลองไปถ่ายดูจากนั้นพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ไม่ชมด้านหลัง นะครับ นี่ด้านหลังมีหมายเลข number 224ต่อโค้ด นะครับผ่านระยะเวลามาแล้วถึง9ปีนะครับองค์นี้9ปีแล้ว มาพร้อมกล่องเดิมๆแตกหน่อยนะ9 ปี วางแล้วแตก นี่ผมให้ชมก้นเลยยัง นี่ก้นก็เทกรวงนี้นะ สวยนะครับผมนวโลหะกับเก่า เนื่องจากมวลสารต่างๆผสมกันเยอะนะครับผิวก็เลยจะดูแบบซึ้งๆแบบโบราณโบราณ ผิวเหมือนพระเก่าๆนะ พระพุทธรูปโลหะเก่าๆจะเป็นขนาดนี้รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ